สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา test ตัว RobotArm หกแกนนะครับ หยิบตัววัตถุให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะเราทดลองหยิบตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่วัสดุเบากว่านะครับ แล้วก็ ฐานจะเป็นตัววงกลมนะครับ ผมจะขับเคลื่อนได้ดีกว่า smooth กว่าที่เป็นฐานแบบ แกนนั่งบนตัว เฟืองของตัว servo นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลอง test ให้ดูนะครับ ตัวนี้เราจะ test หยิบตัวชิ้นงานตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้มันเอามาวางแถวๆนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราลอง อ่า run ระบบนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการ ทดสอบ อ่า ปุ๊บก็หยิบมานะครับ สังเกตนะครับก็จะ มีความ smooth นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองให้มันหยิบไปวางอีกทางนึงนะครับ ให้เราวางชิ้นงานไว้ที่เดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม แต่ว่า เดี๋ยวเราจะทดสอบลองให้มันไปอีกทางนึงนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาเซ็นเซอร์มาติดตั้งนะครับ แล้วก็ ทำเป็นแบบว่าแยก วัตถุที่เป็น โลหะกับ ที่ไม่ใช่โลหะนะครับ